สิบ นิสัยของคนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คือผลลัพธ์ของพฤติกรรมและนิสัยที่เราสร้างขึ้นในแต่ละวัน คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย มักเป็นคนที่มีทัศนคติ วิธีคิด และนิสัยที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อุ่นใจ และมีพลังเมื่อได้อยู่ใกล้ บทความนี้จะพาไปสำรวจ สิบ นิสัยที่ทำให้เป็นคนที่มีพลังดึงดูดทางบวกอย่างแท้จริง หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจ คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย มักจะเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขาไม่รีบสอดแทรกความคิดตัวเอง ไม่ตัดบท ไม่ทำเหมือนไม่สนใจ แต่จะฟังด้วยใจ เปิดพื้นที่ให้คนตรงหน้าได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะการฟังคือรูปแบบหนึ่งของการเคารพคนอื่น และคนที่รู้จักฟังย่อมสร้างความเชื่อใจได้ง่ายกว่า สอง ไม่ตัดสินคนอื่น นิสัยที่ทำให้ใครก็อยากอยู่ด้วย คือการไม่รีบด่วนสรุปหรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น คนที่มีความเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมของตัวเอง มักจะสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับคนรอบตัว เพราะเมื่ออยู่ใกล้คนแบบนี้ เราต้องไม่พยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ สาม จริงใจไม่เสแสร้ง คนที่จริงใจจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ พวกเขาไม่พยายามสร้างภาพ ไม่พูดสิ่งที่ไม่รู้สึก และไม่ทำอะไรเพื่อเอาหน้า แต่เลือกที่จะมีความสัมพันธ์ที่โปร่งใสและวางใจได้ คนจริงใจแม้จะไม่ได้พูดเก่ง แต่เมื่อพูดหรือแสดงออก คนอื่นจะรู้สึกถึงความมั่นคงและน่าเชื่อถือ สี่ เห็นคุณค่าในตัวคนอื่น คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย ไม่ได้แค่คิดถึงตัวเอง แต่พวกเขาเห็นคุณค่าของคนรอบตัว รู้จักขอบคุณและชื่นชมในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นทำให้ ไม่เอาเปรียบ ไม่มองข้าม และรู้จักยกย่อง โดยไม่ต้องรอให้ใครสมบูรณ์แบบ ห้า มีความมั่นคงทางอารมณ์ การอยู่กับคนที่อารมณ์ขึ้นลงง่าย เหมือนอยู่บนสภาพอากาศแปรปรวน ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่คนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ จะควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้ดี พวกเขาไม่พ่นอารมณ์ใส่ใคร และรู้จักวางระยะเมื่อตัวเองเครียดหรือเหนื่อย คนแบบนี้จึงน่าอยู่ใกล้ เพราะให้ความรู้สึกสงบและมั่นคง หก รู้จักใส่ใจแบบพอดี คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย มักไม่ใช่คนที่อยากรู้เรื่องของคนอื่นไปหมด แต่เป็นคนที่ใส่ใจพอดี สังเกตความเปลี่ยนแปลง รับรู้ความรู้สึก และมีจังหวะในการถามไถ่ ไม่จู้จี้ ไม่ก้าวก่าย แต่ก็ไม่เพิกเฉย ความใส่ใจแบบพอดี คือความละเอียดอ่อนที่สัมผัสได้ หก มีพลังบวกและไม่บ่นเรื่องเล็กน้อย คนที่มีพลังบวกมักจะช่วยให้คนรอบตัวรู้สึกดีตามไปด้วย พวกเขาไม่ได้โลกสวย แต่เลือกโฟกัสสิ่งที่แก้ได้ พูดสิ่งที่ยกระดับใจ และไม่หมกมุ่นกับเรื่องลบหรือดราม่าในชีวิต ความสามารถในการเปลี่ยนบรรยากาศให้น่าอยู่ คือหนึ่งในเสน่ห์ของคนแบบนี้ เจ็ด เคารพขอบเขตของผู้อื่น คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย รู้จักเคารพพื้นที่ของคนอื่น พวกเขาไม่คาดหวังให้ทุกคนคิดเหมือนตัวเอง ไม่แทรกแซงชีวิตส่วนตัว ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และรู้จักเว้นระยะเมื่อจำเป็น คนแบบนี้จะทำให้คนรอบตัวรู้สึกเป็นอิสระ และกล้าที่จะเป็นตัวเอง เก้า สม่ำเสมอและเชื่อถือได้ การเป็นคนที่รักษาคำพูด ทำในสิ่งที่พูด และไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยไม่มีเหตุผล ทำให้คนอื่นไว้วางใจและรู้สึกปลอดภัย คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย มักไม่ใช่คนที่ทำอะไรเวอร์วัง แต่เป็นคนที่สม่ำเสมอในความดี ความชัดเจน และการมีตัวตนอย่างแท้จริง เจ็ด รู้จักยอมรับและปรับตัว คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย คือคนที่รู้จักรับฟังข้อเสนอแนะ ยอมรับข้อผิดพลาด และกล้าปรับปรุงตัวเองโดยไม่หยุดติดกับอีโก้ พวกเขาเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ ไม่โทษคนอื่นเป็นนิสัย และไม่กลัวที่จะเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้น ความถ่อมตัวและความยืดหยุ่น เป็นสิ่งที่สร้างความเคารพได้มากกว่าความเก่งหรือความฉลาด บทส่งท้าย นิสัยเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คนที่ใครก็อยากอยู่ด้วย ไม่ใช่คนที่มีแต่ข้อดี แต่คือคนที่ใส่ใจพฤติกรรมของตัวเอง และพยายามพัฒนาความสัมพันธ์อย่างตั้งใจ เพราะสุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนต่างต้องการความเข้าใจ ความเคารพ และพื้นที่ที่รู้สึกว่าเราเป็นที่ยอมรับ คนที่สามารถให้สิ่งเหล่านี้กับผู้อื่นได้ก่อน คือคนที่มีคุณค่าสูงที่สุดในทุกความสัมพันธ์ ทำสิ่งนี้ตอนเช้าทุกวัน ชีวิตดีขึ้น สิบ เท่า การเริ่มต้นเช้าที่ดีช่วยกำหนดทิศทางของทั้งวัน หากคุณใช้เวลาช่วงเช้าอย่างมีสติและตั้งใจ คุณจะมีพลัง ความชัดเจน และจิตใจที่มั่นคง พร้อมรับทุกสิ่งที่เข้ามาในวันนั้น ต่อไปนี้คือ สิบ สิ่งที่ควรทำทุกเช้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ตื่นให้เช้ากว่าที่จำเป็น สามสิบ นาที การตื่นเช้ากว่าปกติโดยไม่เร่งรีบ ช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับตัวเอง ก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มเคลื่อนไหว การมีเวลาเงียบๆ เพื่อเตรียมใจ เตรียมร่างกาย และวางแผนชีวิตก่อนที่งาน หรือคนอื่นจะเข้ามาดึงพลังของคุณไป เป็นการตั้งหลักที่ทำให้จิตใจนิ่ง และพร้อมรับมือกับทั้งวัน ต่อไปนี้คือ สิบ สิ่งที่ควรทำทุกเช้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ตื่นให้เช้ากว่าที่จำเป็น สามสิบ นาที การตื่นเช้ากว่าปกติโดยไม่เร่งรีบ ช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับตัวเองก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มเคลื่อนไหว การมีเวลาเงียบๆ เพื่อเตรียมใจ เตรียมร่างกาย และวางแผนชีวิตก่อนที่งาน หรือคนอื่นจะเข้ามาดึงพลังของคุณไป เป็นการตั้งหลักที่ทำให้จิตใจนิ่ง และพร้อมรับมือกับทั้งวัน สอง จัดเตียงให้เรียบร้อย การเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งง่ายๆ ให้สำเร็จทันทีหลังตื่น คือการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ สิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสะอาดเท่านั้น แต่คือการฝึกวินัยและความรับผิดชอบเล็กๆ ที่ปลูกฝังให้คุณจัดระเบียบชีวิตในภาพรวมได้ดีขึ้น สาม. หยุดดูมือถือใน หกสิบ นาทีแรก การเริ่มต้นวันด้วยการเลื่อนดูข่าวหรือโซเชียลมีเดียจะทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ถูกกระตุ้นจากภายนอกทันที สมองของคุณจะไม่มีโอกาสได้สร้างพื้นที่ส่วนตัวในการตั้งเป้าหมาย หรือพิจารณาชีวิตอย่างมีสติ หากคุณเก็บช่วงแรกของวันไว้กับตัวเองได้ คุณจะสามารถรักษาพลังงาน และโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้ดียิ่งขึ้น สี่. ทำความสะอาดร่างกายและดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ กิจวัตรตอนเช้าไม่ควรถูกทำแบบลวกๆ แต่ควรเป็นพิธีกรรมเล็กๆ ที่ให้คุณได้ดูแลร่างกายตัวเองอย่างรู้ตัว การแปรงฟัน อาบน้ำ ทาครีม แต่งตัว หรือแม้แต่การเลือกเสื้อผ้า ล้วนส่งผลต่อพลังงาน ความมั่นใจ และภาพลักษณ์ที่คุณสร้างให้ตัวเองตั้งแต่เช้า ห้า. นั่งเงียบๆกับตัวเอง ห้าถึงสิบ นาที การฝึกนิ่งและอยู่กับตัวเองสั้นๆ โดยไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ช่วยให้สมองลดความตึงและปล่อยวางได้บ้าง ช่วงเวลานี้คือช่วงที่คุณสามารถฟังเสียงภายในได้ชัดที่สุด และมักจะได้คำตอบที่มีคุณค่ามากกว่าการคิดวนตลอดทั้งวัน หก. เขียนเป้าหมายของวันลงกระดาษ การเขียนสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำในวันนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดลำดับงาน แต่คือการประกาศกับตัวเองว่า คุณจะใช้ชีวิตวันนี้อย่างตั้งใจ เป้าหมายที่ชัดเจนทำให้คุณไม่ไขว้เขว และเมื่อทำได้สำเร็จ สมองจะจดจำความรู้สึกสำเร็จนี้ เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมดีในระยะยาว เจ็ด. ขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว การเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ คือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองหาสิ่งที่ขาด ไปสู่การเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้ว คุณสามารถขอบคุณสิ่งเล็กๆ เช่น การได้ตื่นมาอย่างปลอดภัย บ้านที่ให้ความอบอุ่น หรือคนที่คุณรัก ความรู้สึกนี้จะช่วยให้คุณเป็นคนที่มีพลังบวก และมีแรงใจที่มั่นคงทั้งวัน แปด. อ่านหรือฟังสิ่งดีๆ ไม่เกิน สิบห้า นาที ช่วงเช้าคือเวลาที่สมองเปิดรับมากที่สุด คุณควรเติมข้อมูลที่เสริมทัศนคติ เช่น การอ่านบทความพัฒนาตัวเอง ฟังพอดแคสต์ที่ยกระดับความคิด หรืออ่านหนังสือดีๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตทางความคิด เพราะสิ่งที่คุณป้อนเข้าสมองในตอนเช้า จะกลายเป็นกรอบความคิดทั้งวันของคุณ แปด. ขยับร่างกายเบาๆ เพื่อปลุกพลัง คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักทุกเช้า แต่ควรเคลื่อนไหวร่างกายให้เลือดไหลเวียน เช่น เดินช้าๆ ยืดเส้นยืดสาย หรือทำโยคะเบาๆ สิ่งนี้จะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว ระบบประสาทพร้อมใช้งาน และจิตใจรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เก้า. ตั้งเจตนาเชิงบวกให้กับวันนั้น การตั้งเจตนาหมายถึงการเลือกว่าคุณจะใช้วันนี้ไปในทิศทางไหน เช่น วันนี้จะเป็นวันที่สงบและมีพลัง หรือวันนี้จะเป็นวันที่ให้ความสำคัญต่อคุณภาพของการสื่อสาร ไม่ใช่การตั้งเป้าเชิงตัวเลข แต่เป็นการกำหนดคุณค่าที่จะนำไปตลอดวัน เจตนาเชิงบวกจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดี แม้ในช่วงเวลาที่วุ่นวาย บทส่งท้าย เมื่อคุณเริ่มต้นวันอย่างมีสติ มีเป้าหมาย และดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษขึ้น แต่คุณกำลังฝึกสมองให้เลือกคุณภาพชีวิตทุกครั้งที่ตื่นมา หากคุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แบบไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ การเติบโตไม่ใช่เรื่องของแรงผลักครั้งเดียว แต่มาจากพลังเล็กๆ ที่สะสมจากการเริ่มต้นอย่างถูกต้องทุกเช้า กฎแรงดึงดูด สามสิบ วัน เปลี่ยนชีวิต ความลับจากจักรวาล กฎแรงดึงดูด คือหลักการที่บอกว่า สิ่งที่เราคิด เชื่อ และรู้สึก จะสะท้อนกลับมาเป็นสิ่งที่เราดึงดูดเข้าหาตัวเอง ทั้งเรื่องคน โอกาส สถานการณ์ หรือแม้แต่พลังงานที่อยู่รอบตัว ถ้าเราปรับคลื่นพลังงานในใจให้ถูกต้อง ชีวิตจะเปลี่ยนตามคลื่นนั้น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นระบบของจิตใจที่ทำงานเชื่อมโยงกับพฤติกรรม ความเชื่อ และการตัดสินใจในทุกวัน หากคุณใช้กฎแรงดึงดูดอย่างถูกต้อง ต่อเนื่อง สามสิบ วัน ชีวิตจะเริ่มขยับไปในทิศทางใหม่อย่างเห็นได้ชัด ต่อไปนี้คือแนวทางการใช้กฎแรงดึงดูดในชีวิตจริง โดยใช้เวลา สามสิบ วันในการฝึกฝน วันที่หนึ่งถึงสาม ตั้งเป้าหมายชัดเจน ทุกแรงดึงดูดเริ่มจากเป้าหมาย ถ้าไม่ชัดเจน จิตใจก็ไม่มีทิศทาง เขียนออกมาว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตให้ชัดเจนที่สุด ใช้คำบอกเล่าในปัจจุบัน เช่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ฉันมีงานที่ดี ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น วันที่สี่ถึงหก จัดระเบียบความคิด ตรวจสอบว่าความคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ ถ้าคุณอยากรวย แต่คิดว่าตัวเองไม่มีทางรวยได้ ระบบจิตใจจะดึงคุณกลับไปที่เดิม เปลี่ยนคำพูดในหัวให้เป็นประโยคบวกที่สร้างพลัง วันที่เจ็ดถึงเก้า ตัดคลื่นลบออกจากชีวิต หลีกเลี่ยงข่าวที่บั่นทอน หลีกเลี่ยงคนที่พูดลบ พยายามอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบ และเต็มไปด้วยพลังดี ปิดกั้นสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่ เพื่อรักษาคลื่นความถี่ภายในให้อยู่ในระดับที่ดี วันที่ สิบถึงสิบสอง ฝึกความรู้สึกเหมือนได้แล้ว ทุกเช้าหลังตื่นให้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที จินตนาการว่าคุณมีสิ่งที่ต้องการแล้ว รู้สึกไปกับมันจริงๆ ความรู้สึกนี้จะสร้างพลังในระดับลึก ทำให้สมองและร่างกายเคลื่อนไหวสอดคล้องกับสิ่งนั้น วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เขียนย้ำความตั้งใจทุกวัน เขียนสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ซ้ำๆในสมุดจด เช่น เขียนวันละสิบประโยคที่เริ่มด้วย ฉันมี หรือฉันรู้สึก สิ่งนี้จะทำให้จิตใต้สำนึกจดจำความตั้งใจ และเปลี่ยนทิศทางของการรับรู้ วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ฝึกขอบคุณในสิ่งที่มี ทุกวันให้เขียนหรือพูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ การขอบคุณคือการปรับคลื่นให้ตรงกับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นนี้ สิ่งดีๆ จะไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ไม่บ่น ไม่โทษ ไม่ย้ำเรื่องลบ งดบ่น งดดราม่า งดพูดซ้ำเรื่องลบ แม้จะยังไม่เห็นผลทันที แต่การเลิกพูดลบ คือการหยุดส่งสัญญาณที่ขัดขวางแรงดึงดูด เปลี่ยนเป็นการนิ่ง สังเกต และเลือกใช้พลังงานเฉพาะกับสิ่งที่คุณต้องการ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ แสดงออกเหมือนเป็นคนใหม่แล้ว เดิน พูด คิด และทำในแบบที่คนที่คุณอยากเป็นจะทำ ไม่ต้องรอให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ให้เริ่มเปลี่ยนก่อน แล้วผลลัพธ์จะตามมา วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ทำให้ต่อเนื่องโดยไม่เร่งผล บางคนพลาดเพราะเร่งผลเร็วเกินไป กฎแรงดึงดูดต้องใช้เวลา คุณต้องยึดแนวทางให้มั่นใจโดยไม่ลังเล แม้จะยังไม่เห็นผลชัดเจนก็ตาม วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เปิดรับสิ่งใหม่ ฝึกสังเกตโอกาสเล็กๆที่เข้ามา อาจเป็นคำพูดจากใครบางคน ไอเดียใหม่ ช่องทางที่คุณไม่เคยมองเห็นมาก่อน สิ่งเหล่านี้คือคำตอบจากจักรวาล ถ้าคุณเปิดใจรับ มันจะพาคุณไปต่อได้อย่างไม่คาดคิด สรุป กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นระบบของจิตใจและพฤติกรรมที่เชื่อมกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล คุณไม่ต้องพยายามควบคุมทุกอย่าง แค่ควบคุมความคิด พลังงานและการกระทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ หากทำตามแนวทางนี้ต่อเนื่อง สามสิบ วัน จิตใจจะเริ่มเปลี่ยน ความคิดจะชัดขึ้น และคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สะสมจนเกิดเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ให้แรงบันดาลใจ หรือทำให้คุณได้มองบางเรื่องในชีวิตต่างออกไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ เพราะบางทีการเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้เลยจริง ๆ ช่องของเราจะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้ทุกวัน ทั้งเรื่องการพัฒนาความคิด ความสุขภายใน และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากแบ่งปันมุมมองหรือเรื่องราวของคุณเอง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เรายินดีที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จำไว้นะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมอง ขอบคุณจากใจครับ